สำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาพูดถึงแบรนด์เสื้อกีฬาในลาลีกาสเปนฤดูกาล 2020-2021 ว่ามีเสื้อแบรนด์ใดที่เข้ามาช่วยออกแบบและผลิตชุดแข่งขันให้กับสโมสรมากที่สุด โดยสำหรับลาลีกาสเปนมีแบรนด์เสื้อกีฬาอยู่ถึง 9 แบรนด์ด้วยกัน และแบ่งออกมาได้เป็น 5 อันดับ ซึ่งก็อยากจะให้ลองคิดในใจกันเล่นๆ ว่าจะมีแบรนด์ใดมากที่สุด อันดับที่ 5 มีอยู่ 3 แบรนด์ที่ผลิตและออกแบบชุดแข่งขันอย่างละ 1 ทีม ซึ่งก็ได้แก่ New Balance แบรนด์จากอเมริกาสำหรับชุดแข่งขันของแอตเลติกบิลเบาแบรนด์แคปป้าจากอิตาลีออกแบบชุดแข่งขันให้กับเรอัลเบติสแบรนด์ฮัมเมลจากเดนมาร์กออกแบบชุดแข่งขันให้กับเอลเช่และแบรนด์จากเยอรมันอย่างพูม่าออกแบบชุดแข่งขันให้กับบาเลนเซีย อันดับที่ 4 มีอยู่ 2 แบรนด์ที่ผลิตและออกแบบชุดแข่งขันให้อย่างละ 2 สโมสร โดยแบรนด์แรกได้แก่มาคอน แบรนด์เสื้อกีฬาจากประเทศอิตาลี โดยออกแบบและผลิตชุดแข่งขันให้กับเลบันเต้และเรอัลโซเซดาด ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งได้แก่เคลเม่แบรนด์เสื้อกีฬาจากสเปน โดยออกแบบและผลิตชุดแข่งขันให้กับ 2 สโมสร คือฮูเอสกากับอาราเบส อันดับที่ 3 โจมา 3 ทีมสำหรับแบรนด์โจมาคือแบรนด์กีฬาจากดินแดนกระทิงดุถิ่นกำเนิดของลาลีกาสเปน ซึ่งก็มาออกแบบและผลิตชุดแข่งขันให้กับ 3 ทีมในลาลีกา ได้แก่เออีบา เกตาเฟ่ และบิยาเรอัล อันดับที่ 2 ไนกี้ 4 ทีม แบรนด์ยักษ์ใหญ่จากอเมริกาอย่างไนกี้แม้จะติดเพียงแค่อันดับที่ 2 แต่ไนกี้กลับสามารถออกแบบและผลิตชุดแข่งขันให้กับทีมดังในลาลีกาสเปนได้ถึง 3 จาก 4 ทีมกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ได้แก่แอตเลติโกมาดริด กรานาดา เซบียา และบาร์เซโลนา อันดับที่ 1 อาดิดาส 5 ทีมสำหรับแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากเมืองเบียร์นี่คือแบรนด์เสื้อกีฬาที่ผลิตชุดแข่งขันให้กับทีมในลาลีกาสเปนมากที่สุดในซีซั่นนี้ ซึ่งก็ได้แก่สโมสรกาดิส เซลตาบีโก โอซาซูนา เรอัลบายาโดลิด และเรอัลมาดริด ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ